วันนี้นะครับเราจะมารีวิวการเปิดกล่อง ของเล่น Unboxing Toy นะครับ
เขาไม่เรียกรีวิวไหมเขาเรียกสาธิตไหม
ของเล่น การสาธิตวิธีการเปิดกล่องนะครับ รีวิวการสาธิตเปิดกล่อง <laughs> นะ ตากล้องมีหน้าที่ถ่ายไป นะครับ ก็ มีด้วยกันวันนี้จะเปิดกล่องเล็กนะฮะเป็น Astro Boy นะงานของโซโนคองทาคาระ ของประเทศเกาหลีนะครับ ก็คือทาคาระนั่นแหละ แต่ว่าเป็น ผลิตในประเทศเกาหลีนะครับโซโนคองนะ นี่ อย่าไม่พูดเรื่องของเล่น วันนี้เราไม่ได้รีวิว เรารีวิวการเปิดกล่อง อีกกล่องนึงก็เป็น Astro Boy เหมือนกันนะครับ โซโนคองทาคาระเกาหลีเหมือนกัน คือที่อยากมาพูดเพราะว่าเห็นน้องๆหนูๆเลยที่เปิดกล่องเห็นแล้วแบบเสียวเลย คือกล่องเขาทำมาสวยๆเราเปิดแบบนะฮะมันเยินมันพังจริงๆอ่ะของ เรามีราคานะเราสามารถเก็บกลับเข้ามาในกล่องแล้วโชว์ได้มันก็สวยอยู่แล้ว นะครับ นะ เนี่ยกล่องเขาทำมาสวยงามเห็นไหม นะครับรายละเอียดการเล่นถ้าเราถึงเราแกะออกมาเล่นแล้วเราเก็บไว้ในกล่องมันก็ดูดีนะ ไม่ใช่เก็บกล่องโยนทิ้งไปนะครับเหลือแต่ตัว นะครับเดี๋ยวเราเปิดกล่องเล็กกันก่อน ส่วนมากกล่องของเล่นพวกนี้มันจะมีสกอตเทป แปะนะครับสกอตเทป แล้วก็มีสกอตเทปส่วนมากจะเป็นแค่นี้ ของด้านนอกนะ นี่เหมือนกันสกอตเทปแปะ นะครับแล้วก็สกอตเทปตรงนี้นะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เราหาห้อง สบายๆนะครับ แล้วก็คัตเตอร์ มีดคมๆนะแล้วก็ สำหรับเด็กๆคุณจะใช้มีดแบบนี้นะซ่อนปลายเก็บได้ ฟุตเหล็ก นะครับสำคัญเลยตัวนี้ ฟุตเหล็ก นะ หรือว่าไม้บรรทัดยาวๆแต่ฟุตเหล็กดีที่สุดแนะนำนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเดี๋ยวเปิดกล่องเล็กให้ดูก่อน นะครับมันมีข้างบนจะต้องกรีดเทปสองด้าน ส่วนใหญ่เขาจะเปิดจากด้านล่างนะเพราะเวลาเราปิดกลับไปแล้วไปวางก็เหมือนเดิม นะก็ มันจะมีเทปหนึ่งอัน ใช้มีดคมๆออกมานะครับ มือสั่นกรีดไปเลยปุ๊บขาดเห็นไหมฮะ จากนั้น ขอบด้านนี้นะมันจะเสียง่ายถ้าเราใช้มือควักออกมาหรือว่า ดึงออกมาก็เสร็จ เอาด้านมนนะครับของ ฟุตเหล็กใส่เข้าไป ใจเย็นๆอย่ารีบร้อน เราจะเปิดทีละด้าน ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งนะ ดันมันขึ้น นะครับให้ฟุตเหล็กมันขนานตามแนวนะ ดึงออกบางทีก็หลุดออกมาเลยก็ดี แต่ถ้าไม่ออกเนี่ยมันออกด้านเดียวเราก็ทำเหมือนกันอีกด้านหนึ่ง
ขอเรียง
นะครับ เดี๋ยวกล่องนู้นละกันกล่องนี้ไปแล้ว คือเราจะไม่เปิดปิดบ่อยนะฮะมันจะเสียทรง นะครับ จากนั้นมันจะมีถาดอย่างเงี้ยเราก็ดึงมันออกมา ก่อนดึงเราเปิดตัวนี้มาก่อน นะครับ นี่เห็นไหม จะมีเป็นถาดพลาสติก ดึงออกมาเลยเห็นไหมครับง่ายๆนะแล้วก็ปิดกล่องกลับไปก่อน ยังไม่ต้องไปใส่มันตอนเก็บแล้วค่อยใส่ก็ได้ นะก็จะมี นะครับอันนี้ก็ค่อยเปิดมาเล่นอะไรก็แล้วแต่ บางทีเราจะเปิดตัวนี้กล่อง นะเทปสองด้านตัวนี้กล่องใหญ่ ส่วนมากของเล่นมันจะบรรจุมาแบบนี้นะถ้าเป็นลักษณะของบล็อกนะ เราไม่จำเป็นต้องไปทำลายแพ็กเกจมันก็ได้นะครับ มีด กรีดไปเลยเดี๋ยวขาดนะครับ นะ จากนั้นเหมือนเดิม ด้านมนนะฮะถ้าเกิดเราใช้ด้านนี้มันอาจจะไปทำลายได้ ทำให้กล่องมีรอยไม่ทำลายใส่ไปช้าๆ นะครับ ผิดด้านครับขอโทษที เอาด้านนี้ นะฮะ ใส่ไปช้าๆ เปิดทีละด้านในนี้กล่องมันใหญ่ เห็นไหมฮะ ถ้ามันเปิดทีเดียวออกสองกล่องแล้วก็โอเค นะ
ออกสองฝั่ง
สองฝั่งเลย นะครับจากนั้นก็ เปิด นะครับ พลาสติกมันยืดหยุ่นได้แล้วใช้นิ้วได้ ดึงออกมา ช้าๆไม่ต้องรีบนะฮะเห็นไหมคนควักกันเร็วแล้วกันกล่องเยินหมด นะครับเห็นไหมฮะไม่มีรอยเลย นะ กล่องมันก็สวยเหมือนเดิมเพราะตอนเราเก็บกลับเข้ามันก็สวยเหมือนเดิมมีฉากอยู่ไง นะครับ นะก็เปิดถาดมันเล่นอะไรก็ตามใจ นะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิว ของกล่องนี้นะครับคลิปนี้รีวิวการเปิดกล่องก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ